สวัสดีครับเพื่อนๆครับ รถjeepครับ สาย คลาสสิกคาสาย สงครามโลกเนี่ยชอบแน่นอนครับ jeepพวงมาลัยซ้ายนะครับเนี่ย ขายทุกคันด้วยครับ พามาดู ขายทุกคันขายทุกคันครับแต่คันเท่าไหร่ราคายังไงก็ลองมาคุยกับเจ้าของกันดูนะ เต็นท์เขาเรียกว่าเต็นท์หรือว่าเป็นเชียงกงครับ ถนนสายบุรีรัมย์-นางรองครับ ถนนสายบุรีรัมย์-นางรองนะฮะ ก็เข้าบุรีรัมย์อยู่ฝั่งซ้ายออกจากบุรีรัมย์อยู่ฝั่งขวานะครับ แต่ออกจากบุรีรัมย์จะใกล้กว่าครับ ไม่กี่ เป็นjeepพวงมาลัยซ้ายนะพวงมาลัยซ้ายทุกคันนะครับ ตอนนี้ตอนที่เขาเอามานี่ทั้งหมดมัน40คัน ตอนนี้อยู่ที่ผมเดินนับคร่าวๆนะมาสัก26คัน นะฮะบางส่วนก็มี หลายๆคนเอาไปละเอาไปทำละ สวย มาดูกันได้ครับ สวยครับสวยมีเงินอยากจะเก็บไว้สักคันอยู่ครับ <laughs> ไม่มีเงินเลยไม่กล้าถามเจ้าของว่าขายเท่าไหร่ แล้วบอกมีเงินก็อยากเก็บไว้ มีเงินไม่พอก็ต้องมีทุนในการทำต่ออีกด้วยนะ ซื้อแล้วก็ต้องมีทุนไปทำต่อ แต่ถ้าเป็นคนที่ชอบอยู่แล้วก็ผมว่าน่าจะโดนใจอยู่แหละ นะ อ่ะ ตอนนี้